1 วันเราควรทำอะไรกันบ้างภายในเกม AFK Journey สำหรับคนที่มีเวลาเล่นเกมน้อยแต่อยากให้ ID เติบโตได้ในแต่ละวัน ถ้าพร้อมกันแล้ว ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับเรามาดูไปพร้อมกันนะว่า 1 วันเราควรทำอะไรกันบ้างสำหรับคนที่มีเวลาเล่นเกมน้อยแต่อยากให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตได้ในแต่ละวัน ซึ่งผมได้ลองคำนวณเวลาแล้วจากที่ทดสอบเมื่อวานนะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับการทำในแต่ละวันเนาะส่วนที่เหลือครับมันจะเป็นการเก็บตกสำหรับใครที่แบบพอมีเวลาในการสำรวจแผนที่การเดินด่านการดันด่านต่างๆเนี่ยก็สามารถเก็บตกในส่วนนี้ไปได้เลยนะครับและเกมนี้ครับเป็นเกมแนว Idle RPG ผจญภัยเราสามารถเก็บตกไปได้เรื่อยๆนะไม่จำเป็นที่จะต้องรันยาวเกมเดียวเนี่ยไป 4-5 ชั่วโมงแต่เราเข้ามาเป็นช่วงเวลาเพื่อรับทรัพยากรก็เพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเมื่อเราเริ่มเข้าเกมครับสิ่งแรกที่เราจะต้องรับครับนั่นคือในส่วนของการออฟไลน์นั่นเองนะครับเวลาเราเล่นเกม AFK Journey ครับตัวเกมจะมีระบบในส่วนของการออฟไลน์ซึ่งออฟไลน์เนี่ยครับมันสามารถสะสมได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับพื้นฐานอยู่ที่ 16 ชั่วโมงแล้วก็รวมๆแล้วปัจจุบันเนี่ยผมสามารถดองได้สูงสุดอยู่ที่ 34 ชั่วโมงนะครับโอ้โหเกือบ 2 วันเลยนะเอาจริงๆถ้าอยากจะดองก็ดองได้นะเว้ยทุกคนและเมื่อเข้ามาครับเพื่อนๆต้องทำการกดรับไปก่อนเนาะแล้วเมื่อเราทำการกดรับแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปทำการอัพเลเวลของตัวละครของเรานะให้เลเวลสูงสุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เมื่ออัพเสร็จแล้วนะครับให้กลับมาสู่ในหน้านี้นะแล้วก็จากนั้นให้ทำการจัดทีม auto ในการผ่านด่านกันต่อนะถ้าผ่านด่านต่อได้ก็ลุยต่อได้เลยแต่ถ้ายังไม่ไหวครับก็ลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้สิ่งแรกที่เราเริ่มทำนะครับเมื่อเราทำตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปที่เราจะต้องทำครับนั่นคือในส่วนของการรับของรางวัลต่างๆและการทำภารกิจรายวันสำหรับการรับของ login ครับไม่ว่าจะเป็นการท้าทายต่างๆนะครับตัวเกมก็จะปลดให้ตามจำนวนวันเนาะแล้วก็การ login นะครับให้เพื่อนกดเข้ารับได้เลยทุกอย่างที่นี่ครับให้ทำการรับทั้งหมดนะพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นสิ่งของที่จะช่วยทำให้ตัวละครเราเติบโตนะครับพวกแต้มกงแต้มกิลแล้วก็การ active ในแต่ละวันนะครับกดรับทั้งหมดนะอันนี้ก็คือเพจที่เราจะได้รับแล้วก็สามารถสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับค่า active มันจะเต็มอยู่ที่ประมาณ160นะครับแต่เราแค่ทำถึง100ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเราเอาแค่ของรางวัลเนาะเมื่อเราทำตรงส่วนนี้ครับรับของรางวัลไม่ว่าจะเป็น arena ต่างๆให้ทำการกดรับทั้งหมดและเมื่อทำการกดรับแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำนะครับผมนั่นคือในส่วนของการเข้าสู่โหมดการต่อสู้โหมดการต่อสู้ครับมันจะมีอยู่2โหมดหลักๆที่เราจะต้องทำส่วนโหมดที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นการท้าดวลแบบ RTA และก็เขาวงกตมนตราเนี่ยสำหรับคนที่มีเวลานะครับเราก็แบ่งว่าช่วงเช้าเนี่ยเราทำประมาณนี้ช่วงบ่ายๆช่วงสายแล้วก็ไปทำโหมดอื่นนะครับหลักๆแล้วเข้ามาเอาบอสก่อนอันดับแรกนะครับบอสเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญครับเพราะว่ายิ่งดันอันดับแต่ละวันสูงเท่าไหร่ครับของที่เราจะได้รับกลับมาค่อนข้างเยอะต้องบอกกันก่อนว่าถ้าเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยของรางวัลที่เราจะได้รับตรงเนี้ยมันค่อนข้างเยอะเว้ยทุกคนมันไม่ได้แข่งกับสุลต่านเมื่อเทียบกับเซิร์ฟต้นๆเซิร์ฟต้นๆเนี่ยโหสุลต่านเยอะเขาทำ damage กันแบบ เต็มอ่ะบางทีก็ตีจนบอสตายนะครับแต่ถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยไม่เจอสุลต่านเท่าไหร่ครับยังไงสุดท้ายแล้วครับคุณจะได้รับทรัพยากรตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่าทรัพยากรนี้นะครับนอกจากจะเป็นการเอาไปแลกตัวละคร rank A ได้แล้วนะครับยังได้ในส่วนของการ up skill นั่นเองให้เพื่อนทำการกดต่อสู้แล้วก็แนะนำขบวนทัพนะครับก็ดูขบวนทัพที่ใกล้เคียงกับเรานะครับเราก็กดไปได้เลยอันนี้คือแบบกระชับเวลาเลยนะจากนั้นเราก็ปล่อยต่อสู้ไปได้เลยครับเพื่อดูว่าเราสามารถไปได้ไกลขนาดไหนก่อนที่เราจะทำการปั้นตัวละครกันต่อนะนี่เราจะลงแค่ 1-2 รอบก็เพียงพอแล้วนะครับเราจะไม่ฝืนลงทีเดียวประมาณ8รอบ9รอบนะทุกคนเราจะลงเพื่อดูว่าเราจะทำไปได้ขนาดไหนและไปทำการพัฒนาตัวละครให้มันสูงกว่านี้แล้วค่อยมาทำการลงกันต่อนะครับตัวละครที่จะต้องลงครับก็จะเป็นตัวละครประเภทการตีบอสไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลิลลี่เมย์นะครับถ้าใครปั้นไว้แล้วก็โอดีนะครับถ้าใครปั้นไว้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมาริลีนนะครับนี่ก็เป็นตัวตีบอสโดยเฉพาะพวกเป้าหมายเดี่ยวครับเหมาะสำหรับการตีบอสเท่าที่ดูมานะครับผมน่าจะตีบอสตายแน่นอนนะครับในส่วนของ wave แรกเนาะมันจะไปใช้ในส่วนของ wave ต่อไปก็คือในส่วนของระดับยากนั่นเองอันนี้เราก็ตีไปได้เลยครับทุกคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะครับเพื่อรับของรางวัลในส่วนของ wave แรกเนาะ20 วิกับเลือดอีก8หลอดอ่ะยังไงก็ทันครับลิลลี่เมย์ออก ulti รอบหนึ่งปึ้งหายไปหลอดหนึ่งเลย ulti ซ้ำนี่อมตะพอดีด้วยจังหวะแบบเป๊ะมากแล้วก็ auto ยาวๆครับทุกคนยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเอ้ยแต่รู้สึกว่าเวลาจะไม่ทันปึ้งเหลืออีกประมาณ3หลอดนะครับ 92% อ่ะแล้วก็ค่อยไปแบบพัฒนาตัวละครกันต่อนะครับเพราะว่าเราจะต้องลงตรงนี้เพื่อรับทรัพยากรนะครับผมยิ่งอันดับสูงขึ้นนะครับของรางวัลที่เราจะได้รับก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นลงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันโอกาสลงได้ทั้งหมด8ครั้งเนาะหลังจากลงเสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆไปทำการลง arena เราจะแบ่งลงเป็นรูปแบบ2ครั้งนะครับหรือว่า2รอบนะก็คือในรอบเช้าที่เราจะต้องทำการลงเพื่อเอาเพชรนะครับส่วนรอบที่2ครับมันจะเป็นรอบค่ำที่เราจะต้องทำการซื้อตั๋วในการลงเพราะว่าเวลาลง arena ครับเราตีคนอื่นคนอื่นก็สามารถตีเราได้เช่นเดียวกันครับถ้าเราจัดทีมป้องกันดีๆและสามารถเอาชนะการป้องกันได้ครับคุณก็จะได้รับแต้มตรงนี้กลับมาแต่ถ้าคุณโดนตีนะครับคุณก็จะเสียแต้มเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเนาะแล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยคนเขายังไม่ได้ทำทีมจากเมื่อคืนถ้าเราทำนะครับเราจะทำแต้มได้ง่ายกว่าในช่วงกลางคืนที่หลายๆคนทำทีมแล้วนะครับและที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องทำการลง arena ให้ครบสัปดาห์ละ20 ครั้งนี่คือข้อบังคับนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการสะสมเหรียญ arena ไว้ทำการแลกของในส่วนขบวนทัพนะครับก็ไปในส่วนของขบวนนี้แล้วก็ในส่วนของแผนที่มันจะมีทั้งหมด5แผนที่นะครับเราทำการจัดไว้ให้เรียบร้อยตัวไหนเราพัฒนาแล้วอัพแล้วนะครับจัดไว้ลงเลยนะครับเพราะอย่างน้อยเวลาเราปล่อยมันทิ้งไว้นะครับมันจะเป็นตัวละครที่จะเอามาสู้แทนเราเนาะในเวลาเราแบบจัดทีมป้องกันนั่นเองนะครับส่วนใครมีเวลาก็สามารถกดต่อสู้ไปได้เลยครับ4ครั้งแป๊บเดียวก็จบเลือกคู่ต่อสู้ที่เราชนะได้ 100% ครับก็คือเอาพลังที่น้อยกว่าเราหรือว่าดูทีมที่เราคิดว่าเราจะชนะได้แน่นอนก็เอาตรงนั้นเพื่อกระชับเวลาในการเล่นนั่นเองก็สามารถ reset ได้นะครับสำหรับใครที่แบบอุ้ยรู้สึกว่าเจอแต่ละคนคือแบบโหดเกินไปไม่ไหวครับก็สามารถ reset ได้นะในส่วนนี้เมื่อเราเสร็จในส่วนของ PVP แล้วนะครับต่อมาครับผมนั่นก็คือในส่วนของการลงบททดสอบตำนานบททดสอบตำนานนี้นะครับช่วงวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับมันจะเปิดหอคอยละครั้งเนาะและหลังจากวันพฤหัสเป็นวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์จำนวนการเปิดมันก็จะเปิดเพิ่มมากขึ้นและหลักแล้วนะครับวันอาทิตย์มันจะทำการเปิดทั้งหมด4หอคอยซึ่งแต่ละหอคอยครับเราจำเป็นจะต้องดันอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้รับทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเนี่ยหินอัปเกรดนะครับผมแล้วก็ EP ม่วงในการทะลวงขั้นนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเราจะต้องใช้ในส่วนนี้เหมือนกัน ก็สามารถกด auto ไปได้ เพราะว่าในส่วนนี้ครับเราเซต auto เราไม่ต้องเฝ้าจอนะ แล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ เพราะตัวเกมมันเป็นแนว Idle Auto อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เซตไว้นะครับผมอ่ะเซตประมาณนี้ปุ๊บ แล้วก็ปล่อย auto ไป ตัวเกมมันก็จะทำการ auto ที่เหลือคุณก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ครับ หรือไม่ก็วางมือถือทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 5-10 นาทีโดยประมาณนะครับ น่าจะไต่ได้ประมาณสัก 5-7 ด่านโดยแต่ละครั้งในการอัปเดตเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้รับตั๋วในการผ่านชั้นต่างๆ ด้วยนะครับทุกคน นี่ก็สามารถไต่ต่างๆ พวกนี้ไปได้ครับ หลังจากที่เราเคลียร์ในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมนั่นคือการเดิน quest หลักไว้ทุกคน การเดิน quest หลักในที่นี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะเดิน quest หลักครับ มันจะมีเงื่อนไขไว้ทุกคน แต่ละพื้นที่มันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน และที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องทำการปลดล็อกทั้งหมด 3 อย่างก่อน อันดับแรกครับคือปลดล็อกป่าแห่งความมืด 2 นั่นคือการผ่านด่าน AFK 3 ครับ นั่นคือรอเวลา cooldown เมื่อเราตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดแล้วนะครับ คุณก็กดไต่ด่านต่อไปได้นะครับ ในส่วนของการไต่ด่านเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราสามารถผ่านด่านได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเราสามารถผ่านด่านได้มันก็ใช้ระยะเวลาไม่นานครับ แต่ถ้าเราไปต่อไม่ไหวครับ มันก็จะใช้ระยะเวลาที่นานยิ่งขึ้น เพื่อกระชับเวลาครับ เราจะใช้รูปแบบในการดูทีมคนที่ผ่านด่านแล้วนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดเวลาในการวางตำแหน่งตัวละคร และจะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในส่วนนี้น้อยลงที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เนาะ นี่เราก็ต่อสู้ไปได้เลย เท่าที่ดูแล้วนะครับ ยังไงเราก็สามารถเอาชนะไปได้ เมื่อเราเอาชนะครับ เราจะปลดแผนที่ต่อไป และไปทำการสำรวจแผนที่นั้นๆ ต่อได้เลยนะครับผม แต่ในส่วนของการสำรวจแผนที่ครับ เราจะแนะนำในกรณีที่เราพอมีเวลาว่าง แล้วก็ค่อยมาสำรวจได้ เช่นช่วงพักเที่ยงนะครับ ช่วงเย็น ช่วงค่ำหลังจากกินข้าวหรือว่าก่อนนอนก็สามารถสำรวจได้นะครับผมตอนนี้เราก็ทำการปลดแผนที่ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งในพื้นที่ของแผนที่ใหม่นะครับ มันจะมีเขตประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็สำรวจไม่นานครับ แป๊บเดียวเอง เดิน quest มันจะไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยเขาจะจำกัดพื้นที่ในการเดิน quest ของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะทำการวิ่งตาม quest แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จบไปได้แล้วนะครับผมสำหรับตรงส่วนนี้ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของการทำอีเวนต์ต่างๆครับ ที่มันเด้งแจ้งเตือนขึ้นมา สามารถทำได้ก็ทำได้เลยนะ กดรับกดไลค์ไปให้เรียบร้อย นี่กดรับได้เลย quest นะครับรายวันรายสัปดาห์รับให้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแต้มกิลต้องทำการเก็บกันด้วยนะ นี่ก็จะส่งผลต่อแต้มกิลทุกอย่างเมื่อเราทำทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ให้ทำการไปสุ่มตัวละครสำหรับใครที่อยากจะสุ่มตัวละครต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ pick up ของลิลลี่เมย์นะครับ ตู้ถาวรที่เราได้ตั๋วมานะครับสรรหามหากาพย์สำหรับใครที่สำรวจแผนที่นะครับ ก็สามารถไปทำการสุ่มต่อได้เลยนะครับ เพื่อหาตัวละครที่เราอยากได้นะฮะก็ถ้าจำนวนถึงก็สุ่มได้เลยครับ แต่ถ้าจำนวนยังไม่ถึงก็สุ่มรอบค่ำยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะตัวเกมอ่ะล่อเราการันตีแน่นอนนะครับเท่าที่ผมเล่นมานะผมสุ่มการันตีแทบจะทุกรอบนะเว้ยทุกคน แจกเยอะก็การันตีเยอะนะครับ ประมาณนี้ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการออฟไลน์ไปได้เลยนะครับ ปิดเกมเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นครับ ผ่านไปสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ ช่วงพักเที่ยง เพื่อนๆก็เข้าเกมมารับทรัพยากร อัพขั้นตัวละคร และก็ทำการกด auto กันต่อได้ แล้วก็พักไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยมาเล่นอีกทีในช่วงเย็น แล้วก็ช่วงก่อนนอนนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะหาอะไรเล่นแป๊บหนึ่งก็สามารถทำแบบนั้นได้ครับก็จะประหยัดเวลาแล้วก็บริหารทรัพยากรได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ